สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military อีกเช่นเคยนะครับ และเรื่องราวที่สำคัญที่แอดมินจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ การที่ประธานาธิบดีปูตินนั้นได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนเหล่าทหารเกณฑ์ของรัสเซีย ที่กำลังฝึกและเตรียมการที่จะเข้ามาเสริมทัพในประเทศยูเครน สิ่งเหล่านี้มันบ่งบอกอะไรนะครับในสถานการณ์สงครามในปัจจุบันนี้ การอพยพคนออกจากเมืองเคอร์ซอน การประกาศกฎอัยการศึกในสี่แคว้นที่ทางรัสเซียยึดมาจากยูเครนจะส่งผลให้โฉมหน้าของสงครามนั้นรุนแรงขึ้นหรือไม่ และทิศทางของสงครามนั้นน่าจะเป็นไปในแนวทิศทางไหน เดี๋ยวในวันนี้เราไปติดตามในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเราดูหลายๆอย่างจากที่ทางกองทัพรัสเซียทำในขณะนี้ นั่นก็คือการผนวกดินแดนของยูเครนนะครับ ทั้งสี่แคว้นให้เข้ากับรัสเซีย การย้ายคนออกนะครับ จากเมืองเคอร์ซอนไปยังรัสเซีย และยังได้มีการนะครับแต่งตั้งนายพลคนใหม่ มีการเสริมกำลังต่างๆกว่า สามแสน นายนะครับ ซึ่งในขณะนี้ทางการของรัสเซียนั้นก็ได้ระดมพลได้ทั้งสิ้นราวๆ สองแสน นาย และกำลังที่จะเตรียมการนะครับเคลื่อนย้ายทัพฐานใหม่เหล่านี้ไปประจำการในประเทศยูเครนอย่างแคว้นต่างๆที่พวกเขานั้นยึดมาได้ครับส่วนล่าสุดนั้นทางปูตินก็ได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนทหารใหม่ของเขา ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจให้กับทหารใหม่ชาวรัสเซียที่จะเข้าไปประจำการในดินแดนของยูเครนนั่นเองครับ เอาละครับคุณผู้ชมจากเหตุการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็นการเผยจุดประสงค์ที่แท้จริงของทางปูตินแล้วว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ในการรุกรานยูเครนในครั้งนี้ครับ ซึ่งโดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนั้น แอดมินมองว่าทางปูตินต้องการที่จะกลืนชาติชาวยูเครนนะครับ ทั้งสี่แคว้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแคว้นรูฮัน โดเนตส ซาปอริเซีย และเคอร์ซอนนั้น โดยแต่เดิมนะครับ ทางการรัสเซียนั้นได้ออกมาประกาศรับรองให้รูฮันกับโดเนตนั้นแยกเป็นประเทศอิสระ แต่ว่าจนแล้วจนรอดพวกเขาก็ได้ผนวกทั้งสองดินแดนนี้ให้เข้ากับรัสเซียซึ่งการประกาศระดมพลกว่า สามแสน นายนี้ มันก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าทางการรัสเซียนั้นกำลังจะวางแผนตั้งรับในพื้นที่ที่พวกเขายึดครองมาได้อย่างเต็มที่ครับ และเมื่อไม่นานมานี้ดาวเทียมเอกชนของสหรัฐก็ได้จับภาพว่าทางกองทัพรัสเซียได้ดำเนินการสร้างนะครับกับดักรถถังเป็นระยะทางยาวกว่าหลายๆกิโลเมตร พร้อมทั้งมีการขุดคูดักรถถังต่างๆ หลังจากแนวตั้งรับอีกด้วยครับทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการชะลอการรุกโต้ตอบกลับของกองทัพยูเครน และเป็นการนะครับสร้างแนวตั้งรับที่มั่นคง เพื่อเอาไว้ยึดครองเขตต่างๆของยูเครนต่อไปครับ และถึงแม้ว่าทางปูตินนั้นจะออกมาขู่ว่าพวกเขาจะใช้อาวุธนิวเคลียร์อยู่บ่อยครั้ง แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วความพร้อมรบของอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้น จะมีความพร้อมรบจริงๆมากแค่ไหนครับซึ่งจากผู้เชี่ยวชาญนั้นก็ได้ออกมาให้เหตุผลว่าอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียที่พร้อมปฏิบัติการจริงๆนั้นส่วนใหญ่จะเป็นอาวุธนิวเคลียร์แบบข้ามทวีปนะครับส่วนการใช้อาวุธนิวเคลียร์แบบ tactical นั้นคาดว่าจะมีความยุ่งยากและมีความซับซ้อนสูงซึ่งการใช้งานมันนั้นก็ไม่ง่ายเช่นกันโดยเฉพาะกองทัพของยูเครนนั้นพวกเขากระจายตัวกันอยู่ไม่ได้อยู่กันแบบรวมกลุ่มก้อนนะครับดังนั้นการใช้อาวุธนิวเคลียร์จึงอาจจะดูไม่คุ้มค่าพร้อมทั้งจะทำให้ภาพลักษณ์ของกองทัพรัสเซียนั้นติดลบอีกด้วยทั้งนี้พวกเขาก็อาจจะถูกโดดเดี่ยวนะครับอย่างหนักถูกคว่ำบาตรอย่างหนักต่อไปก็เป็นไปได้ครับหากว่าพวกเขานั้นตัดสินใจใช้ตัวเลือกนี้ส่วนการยิงขีปนาวุธร่อนต่างๆของรัสเซียนั้นก็มุ่งเป้าไปที่แนวหลังของยูเครนเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของประเทศเช่นโรงไฟฟ้าต่างๆนะครับรวมไปถึงฐานที่มั่นทางการทหารและสิ่งที่น่าจับตามองก็คือทางการของรัสเซียนั้นได้มีการโจมตีเป้าหมายพลเรือนด้วยทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนชาวยูเครนเป็นการหวังผลในระยะยาวนะครับว่าเมื่อประชาชนชาวยูเครนถูกโจมตีนานๆเข้าพวกเขาอาจจะเบื่อหน่ายกับสงครามครับและนี่ก็อาจจะเป็นความคาดหวังจากทางฝั่งของปูตินครับและจากสถานการณ์หลายๆอย่างที่การรบของรัสเซียนั้นกำลังเสียเปรียบพวกเขานั้นได้สูญเสียไพร่พลและอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นจำนวนมากนะครับในการทำสงครามในครั้งนี้ซึ่งการยึดดินแดนของยูเครนทั้งสี่แคว้นใหญ่นี้ก็อาจจะเป็นทางลงของปูตินที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ครับซึ่งแอดมินก็มองว่าปูตินน่าจะพอใจกับสิ่งที่เขาได้อยู่ณปัจจุบันนี้ครับซึ่งรูปแบบของสงครามในอนาคตนั้นแอดมินจะมองว่ารัสเซียก็จะเริ่มเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับรอให้ทางยูเครนนั้นเป็นฝ่ายบุกซะมากกว่าและเมื่อยูเครนนะครับทำการบุกหรือว่าโจมตีพื้นที่สำคัญใดๆของรัสเซียรัสเซียก็จะทำการยิงจรวดร่อนหรือว่าทำการส่งโดรนกามิกาเซ่ต่างๆเข้าโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนเข้าโจมตีพลเรือนของยูเครนทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการบีบให้ทางยูเครนนั้นยอมเจรจากับทางรัสเซียครับเพื่อยกดินแดนทั้งสี่แคว้นนี้ให้เป็นของรัสเซียอย่างถูกกฎหมายนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับการยึดครองทั้งสี่แคว้นของยูเครนก็ยังเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายอยู่ดีและนานาชาตินั้นก็ไม่ได้รองรับรัสเซียในเรื่องนี้ครับส่วนทางยูเครนเองแอดมินก็เชื่อว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้ทางการของรัสเซียนั้นยึดครองดินแดนของพวกเขาอย่างแน่นอนครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าประชาชนชาวยูเครนเองนะครับพวกเขาก็ได้มีความสูญเสียไปเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการเสียชีวิตการบาดเจ็บหรือว่าการสูญเสียบ้านเรือนสูญเสียที่อยู่อาศัยนะครับการงานต่างๆที่พวกเขาเคยทำบ้านที่พวกเขาเคยมีก็ถูกทางการของรัสเซียทำลายจนย่อยยับไม่เหลือชิ้นดีเลยครับสิ่งเหล่านี้เองจะเป็นตัวปะทุชั้นดีที่จะทำให้ชาวยูเครนนั้นมีความสามัคคีในการร่วมใจกันรบกับกองทหารของปูตินมากขึ้นไปอีกครับและแอดมินก็เชื่อว่าทางลงของปูตินในครั้งนี้มันจะไม่สำเร็จอย่างแน่นอนเพราะถ้าหากว่าปูตินนั้นคิดจะเดินหน้ายึดดินแดนของยูเครนเพิ่มมันก็จะเป็นไปได้ยากครับเพราะนี่เองจะเป็นเหตุผลให้พันธมิตรของยูเครนนั้นสามารถส่งกำลังต่างๆเข้ามาช่วยยูเครนได้ สามารถเพิ่มอาวุธและเงินทุนต่างๆให้กับยูเครนสู้รบกับรัสเซียต่อไปและมันก็จะทำให้รัสเซียนั้นมีแต่เสียกับเสียครับส่วนทางเลือกที่ว่ารัสเซียนั้นจะพอแค่นี้ก็ไม่ง่ายเช่นกันครับเพราะว่าการปกครองดินแดนของยูเครนทั้งสี่แคว้นใหญ่นั้นก็จะไม่ใช่เรื่องง่ายชาวยูเครนนั้นไม่พอใจเรื่องนี้อย่างแน่นอนและพวกเขาก็จะต้องสู้ด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขามีจนกว่าทหารรัสเซียคนสุดท้ายจะก้าวพ้นไปจากดินแดนของยูเครนนั่นแหละครับซึ่งจะว่าไปแล้วกำลังเสริมของยูเครนนั้นดูดีกว่ากำลังเสริมของรัสเซียเสียด้วยซ้ำครับพวกเขาต่างได้รับการฝึกฝนจากกองกำลังของนาโต้พร้อมทั้งมีอาวุธต่างๆที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับเมื่อพวกเขาเปลี่ยนผ่านอาวุธจากโซเวียตมาเป็นอาวุธจากทางฝั่งนาโต้มากขึ้นนอกจากนี้พวกเขายังมีกุนซือต่างๆมีชาติพันธมิตรต่างๆนะครับที่คอยร่วมวางแผนคอยร่วมกันแชร์ข้อมูลต่างๆและทหารอาสาต่างๆที่มีอุดมการณ์นั้นก็คอยร่วมรบกับชาวยูเครนแบบเคียงบ่าเคียงไหล่ครับซึ่งความสามัคคีของคนในชาติของยูเครนรวมไปถึงความสามัคคีของชาติพันธมิตรของยูเครนนั้นแอดมินก็เชื่อว่าพวกเขาจะสามารถขับไล่กองทหารของรัสเซียให้พ้นออกไปจากดินแดนของชาวยูเครนได้สำเร็จอย่างแน่นอนครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้หากคุณผู้ชมคิดว่าแผนการกลืนชาติของปูตินจะได้ผลหรือไม่หรือว่าในท้ายที่สุดแล้วกองทหารของยูเครนนั้นพวกเขาจะเป็นฝ่ายขับไล่กองทหารของรัสเซียให้พ้นออกไปจากดินแดนของพวกเขาได้สำเร็จก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยครับแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ